สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาพบกับผมช่างเติร์กนะครับผมวันนี้อยู่ที่ร้านดีพร้อมโซลาร์เซลล์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะทำคลิปแนะนำวิธีการใช้งานในส่วนของการใช้งานตัว Super Box นะครับผม หลังจากที่เราได้ทำคลิปเคยทำคลิปวิธีสอนการเซตค่าในส่วนของใช้ปั๊ม single phase นะครับผมที่เป็นแบบสามสายนะครับ
Yes.
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำคลิปสอนวิธีการใช้งานแบบสองสายนะครับผมกับปั๊มที่มีระบบเดิมนะครับผมที่มีกล่อง cap อยู่แล้วนะครับผมเอามาประยุกต์ใช้งานกับตัว Super Box นะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับผมก็คือลูกค้าแนะนำแนะนำว่าควรจะมีไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์เซลล์ร่วมกันนะครับผมใช้งานร่วมกันทั้งสองระบบ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อใช้งานนะครับ ครับตอนนี้ผมต่อ test ไว้อยู่นะครับอ่า ตอนนี้ก็จะเป็นกล่อง cap นะฮะครับตัวกล่อง cap ตัวระบบเดิมของลูกค้านะครับผมเดี๋ยวนี้จะเป็นปั๊มตัวขนาดสองแรงม้านะครับผมปั๊ม single phase ตอนนี้เราต่อไว้อยู่ที่ อ่า นะ นี่ฮะสองสายนะครับผม แล้วตัวนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับผมอ่านี่อันนี้โซลาร์เซลล์นี่ไฟฟ้านะครับผม ตอนนี้โซลาร์เซลล์ผมต่อมาอยู่ประมาณหกแผงอ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการเซตค่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอนะครับผมตัวนี้อ่าค่าตัวนี้รอบนะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อย อ่าเดี๋ยวมาเริ่มเซตกันเริ่มเซตค่ากันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับให้ทุกคนกด off นะฮะให้ปุ่มเด้งเด้งออกมาในลักษณะนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่ปุ่มขึ้นอ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอครับหน้าจอขึ้นคำว่า off ครับ ให้เรากดเซตค้างไว้นะครับ อ่า เซตค้างไว้ประมาณสามวิจะขึ้นคำว่า พี อาร์ นะครับผม พี อาร์ ศูนย์สอง ก็คือเป็นปั๊มหนึ่งปั๊มสองนี่เป็น single phase นะครับผมให้เรากด enter หนึ่งครั้งครับเพื่อทำการเซต หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มเซตค้างไว้อยู่ประมาณหกวินะครับผม อ่าเมื่อได้ขึ้นเป็น พี ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมตัวนี้ให้เรากดเซตนะครับหนึ่งครั้ง นะกดสองครั้งให้ขึ้น พี ศูนย์ ศูนย์ สอง จุด นี้นะครับ และให้เราเลื่อนขึ้นตรงนี้เป็นหนึ่ง ครับ ก็คือ พี ศูนย์ สองจุดหนึ่ง นะครับผมเป็น ทีนี้ ถ้ากรณีวัตต์มันวัตต์มันสูงเมื่อสักครู่ รอบมันถึง สามพัน รอบแล้วก็วัตต์อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่านะครับแต่ตัวนี้เป็นปั๊มสองแรงก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมให้เรามาดูที่ A นะครับผมฟังก์ชัน A นะครับ A ตัวนี้ อาจจะปรับลดลงมาให้เหลืออยู่สักประมาณ เก้าสิบห้า ครับ อ่า แล้วก็เซต อ่าหลังจากนั้นเราที่เราลองมาลองออนดูครับ ดูดูที่ตัวปั๊ม ตัวปั๊มก็จะเป็นลักษณะ soft start นะครับผมก็คือจะค่อยๆไต่ไต่ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการทำงานที่ตัวกล่องนะครับ อ่าตัวนี้รอบอยู่ที่ตัวมอเตอร์ส่วนใหญ่อยู่ถ้าเป็น single phase อยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ รอบการทำงาน อ่าเมื่อกี้อ่าผมลดไว้เลยอยู่ที่ เก้าสิบห้า รอบมันอาจจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ มาดู power อ่าเดี๋ยวไปดู power อ่า นี่ power เอ ซี อ่าตอนนี้โซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยแล้วนะครับผมเลยทำให้ เอ ซี ไม่ เอ ซี แทบไม่กินเลยนะครับผมอ่า อ่านี่ ในส่วนของ ดี ซี นะครับผม power ดี ซี ที่เข้ามา อ่าถ้ารอบยังสูงอยู่ ถ้ารอบยังสูงอยู่แนะนำว่าเดี๋ยวเราปรับเปอร์เซ็นต์ลงอีกอีกสักหน่อยนะครับ ไปที่ A นะครับผมฟังก์ชัน A กดค้างไว้สามวิเหมือนเดิมครับ โอเคแล้วกดเซตนี่ครับกดวนไปเรื่อยๆ อ่า A ผมตั้งไว้ที่เก้าสิบห้าผมอาจจะลดเหลืออยู่สักแปดสิบ แปดสิบห้า โอเค เดี๋ยวมาลองรันดูใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้วัตต์ เอ ซี กำลังค่อยๆกินนะครับผม แต่ที่ลดลงนี่คือรถโซลาร์เซลล์เริ่มเข้ามาช่วยแล้วนะครับผม โซลาร์เซลล์จะ delay สักประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีนะฮะอ่า นี่ครับ โซลาร์เซลล์เริ่มเข้าเริ่มเข้ามาช่วยนะครับ ก็คือตอนนี้แนะนำว่าคือต้องมี เราต้องเปิดทั้งสองระบบไว้นะครับผมก็คือในส่วนของอ่าโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟฟ้านะครับผมเพื่อให้มีแรง อ่าไฟฟ้าเอาไว้เป็น standby นะครับผมคือ backup เวลากรณีไฟโซลาร์เซลล์ไม่เพียงพอ นะครับก็สามารถ เข้ามาช่วยเหลือในส่วนของโซลาร์เซลล์ได้เป็นลักษณะลักษณะของการไฮบริดนะครับผม แต่แนะนำว่าควรจะมีทั้งไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์นะครับผมในกรณีที่ลูกค้า run แบบสองสายนะครับ
Yes.
เพื่อให้สามารถจ่ายแรงดัน output เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ได้คงที่นะครับผมและปั๊มทำงานได้ต่อเนื่องตลอดนะครับผม ครับ ก็นะครับสำหรับท่านใดนะครับ ผมสนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Dpromp Solar Cell นะครับหรือร้านตัวแทน นะฮะใกล้บ้านคุณก็สามารถสั่งซื้อนะครับผมแล้วก็ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ